บอกเลย เอาใส่รถเร็วๆๆๆพี่พิมจะมาเห็นก่อนเร็วๆๆๆๆพิมจะมาเห็นก่อน
เฮ้ยมึงไม่เอาอย่างนี้
เอานี่เหรออันนี้ไม่ใช่ขนม อันนี้ไว้ให้แม่ใช้เนี่ย
ไหนเอาเวลใครไม่ให้กินเหรอ
อ๋ออันนี้กินไม่ได้ค่ะอันนี้กระดาษเปียกของแม่ค่ะ นี่ของแม่นะ
ทำไมเจ็บ
เอออันนี้มันของแม่ นี่ปึ๊บนี่ โอ้ขาแม่เป็นแผลเลยอะ พี่พลอยอะ ดู
ไหนไม่เป็นแผลเลย
เป็นนี่มันเลือดไม่ออกเฉยๆเนี่ย จับดูสิเอาจับดู
ขอกินขนมด้วยได้ไหมค
จับดู
ไม่ได้ของหนู
ะ หนูเอามาจากไหนคะ เอามาจากรถขนมพี่พิมพ์แล้วน่ะ พี่พิมพ์ขอได้ไหมคะห่อหนึ่ง
โอเค
โอเค
เปิดข้างในค่ะ
ไม่เอาค่ะกินเลยเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปกดไฟให้แม่ก่อน
เดี๋ยวพี่พิมพ์ไปเปิดไฟให้เปิดตรงประตู
นี่ถุงนึง นี่ถุงนึง
นี่มีอีกถุงนึงมีอีกถุงนึง
แกะไหมแกะไหม แกะไหมนี่แกะไหม
แอะ
แกะไหม
แอะ
แกะ
ของไม่แกะโอ้
โอ้ ขอบคุณค่ะ ให้ยายเต็นเลย
เอา
เอา อีกคนหนึ่งนอนยังไม่ตื่นนะคะ สวัสดีค่ะเอาจ๋า ดูหน้าม้ายายแตนสิคะกลมบล็อกเลย
ครบเลยเว้ย
ฮะ อะไรแตนแล้วมัน
เก็บไหม เหม็นไหม
เก็บเลยออกเลย จะรีบไปใส่รองเท้า รองเท้าจะได้ไปไหน ดีวะนะ ตะเล่อยู่นี่นี่อยู่กับยายเด็ก ให้ยายใส่รองเท้าตะเล่มา เก็บรถเลยเก็บขนมเยอะเลยโอ้ออกทำไมอะลูก พี่พลอยออกทำไมคะ เอามาใส่นี่หน่อยนี่ยายหนักแล้วนี่ถือไว้นี่หนักมาก
ตาเล่ไม่ใส่รองเท้า
ไม่ใส่
ลุงมดใส่ปะ ฮะ
ดูตัว ออกไปเที่ยวกัน
ฮะออกไปข้างนอกเหรอ ออกไปกับใคร ไม่ไม่ไม่ ไม่ออกไปไม่ได้เพราะว่ารถเข้ามาทำงานแล้วรถเยอะแล้ว ทุกวันไม่มีรถแต่วันนี้มีรถแล้ว
ใช่
หนูไม่อยากกินแต่ก่อน
อ๋อไม่รักแล้วใครจะรักล่ะ อะไรนะคะ
แต่อยากกินเผ็ดอะไรเงี้ย
อ๋อมันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
หนูทำไมไม่เอาเสื่อมานั่งตรงนี้อะหรือเราไปกินบน เด้งดึงไหม นั่งเด้งดึงไหม
โอ๊ยจะไปไหนอ่ะ
ไปเนี่ยไปด้วยกันนั่นแหละ อีกคนนึงไงพี่ฟ้อง กวยอยู่
พี่มา